สวัสดีค่ะ ชีวิตเลือกได้สไตล์ปราณ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปราณจะขอพูดถึงลำดับแห่งการศึกษา เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จนะ เมื่อเราจะประสบความสำเร็จนะคะ แรกเนี่ยเราจะมีศรัทธานะคะ ศรัทธาในคนที่ประสบความสำเร็จ เมื่อเรามีศรัทธาค่ะนะคะ เราก็จะเข้าไปหาเขา นะคะ เราก็จะไปเข้าไปหาคนที่เราศรัทธา เมื่อเราเข้าไปหาแล้วเราก็จะเข้าไปนั่งใกล้เขา เมื่อนั่งใกล้เราก็จะฟังในสิ่ง ที่เขาพูดคือเราจะเงี่ยโสตลองฟัง เมื่อเราฟัง เราก็จะได้ฟังในสิ่งที่เขาบอก เมื่อได้ฟังแล้วเราก็จะจำ สิ่งที่เขาบอกนะคะ ข้อนั้นไว้ เมื่อเราจำได้เราก็จะเอามาใคร่ครวญเนื้อหาในสิ่งที่เขาบอกที่เราทรงจำไว้นะคะ เมื่อเราจำเนื้อหาได้เราก็จะเอามาใคร่ครวญพิจารณาซึ่งเนื้อหาแห่งข้อความนั้น นะคะ ความสำเร็จหรือธรรมทั้งหลายนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ เมื่อธรรมทั้งหลายเนี่ยทนต่อการเพ่งพิสูจน์นะคะ เมื่อเราพิจารณาใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญอีกนะ เราก็จะเกิดความพอใจ นะคะ เมื่อเราเกิดความพอใจแล้ว เราก็จะมีอุตสาหะ นะคะ อุตสาหะนะคะ เมื่อเรามีอุตสาหะแล้วเราก็จะพิจารณานะคะ เราเริ่มปฏิบัติละหาพิจารณาหาสมดุลแห่งธรรม นะคะ เมื่อเราพิจารณาหาสมดุลแห่งธรรมแล้ว เราก็จะตั้งตนไว้ในข้อปฏิบัตินั้น หรือว่าเราตั้งตนไว้ในธรรมนั้นนะคะ เมื่อเราตั้งตนไว้ในธรรมนั้น เราก็จะมีตนของเราเนี่ยส่งไปอยู่ในธรรมนั้น นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเกิดการปฏิบัตินะคะ เพื่อที่จะให้บรรลุถึงข้อธรรมนั้น นะคะ เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ นี่คือลำดับแห่งการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เปลี่ยนวันนี้นะคะ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า changeforlife นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ กดติดตามกันเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ปานจะมีข้อคิด สะกิดเตือนใจนะคะ ข้อธรรมมาฝากเพื่อนๆทุกครั้งนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ